รู้สึกขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวของพวกเราเองเงินทุนเราก็มีไม่มากพอ พัฒนากรเข้ามาพัฒนาการเข้ามาเสริมเติมแต่แต่ละคนก็จะมีแนวคิด ซึ่งมันจะเป็นผลดีกับชุมชนของเราค่ะ กลุ่มของเรากลุ่มสตรีจักสานตำบลตำตัว อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา เราเป็นชาวบ้านตำตัวที่มีเชื้อสายคนจีนนะคะ เราจะแต่งกายด้วยชุดบ้าบ่าย่ายา ในชุมชนของเรานี้ส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นไทยพุทธเราก็ต้องไปวัดกัน เราก็ต้องใช้ตะกร้าใส่อุปกรณ์ต่างๆที่จะไปวัด แล้วก็คิดพวกตะกร้าจักสานขึ้นมา เป็นพวกพลาสติกก่อน เราก็อยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้น เราจึงคิดทำตะกร้าเชือกมัดฟางขึ้นมา
กลุ่มจักสานสตรีตำบลตำตัวเนี่ยค่ะมาจากกลุ่มสัมมาชีพหมู่ที่ห้าตำบลตำตัวนะคะ พัฒนากรประจำตำบลได้เห็นแววของกลุ่มอาชีพนี้นะคะ ก็เลยให้คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลตำตัวนะคะ เขียนขอรับเงินสนับสนุนเงินอุดหนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ เพื่อส่งเสริมในเรื่องของอาชีพนะคะ สร้างงานสร้างรายได้ภายในชุมชนนะคะ ช่วงแรกๆก็คือเขียนของงบไปประมาณ แปดหมื่น บาทนะคะนำมาซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการทำผลิตภัณฑ์ตะกร้าจักสานจากเส้นพลาสติกอะค่ะ แล้วต่อมาก็พัฒนามาเรื่อยๆนะคะ กลายเป็นจักสานจากเชือกมัดฟางอะค่ะ
คือพชท่านก็ลงมาเยี่ยมเยียนเรา ก็บอกว่าตอนนี้นะคะมีงบมาแล้ว เราจะทำต่อยอดไหม เราต้องทำโครงการเข้าไป เมื่อโครงการของเราเขียนแล้วได้ดีหรือไม่ ก็จะมีพัฒนาการเนี่ยช่วยเราอีกระดับหนึ่งในการเขียนโครงการ ขัดเกลาโครงการให้เราว่าควรจะเขียนอย่างไร ก็ต้องขอบคุณทางพัฒนาชุมชนตะกั่วป่านะคะ ที่ได้เห็นการทำงานของพวกเรา ก็ได้ให้งบในการช่วยพัฒนามา จนกระทั่งเราปรับเปลี่ยนออกมา เราทำออกมาเป็นหลากหลาย เช่น ที่รองแก้วเป็นเซตในการวางเลยนะคะ เป็นที่วางจานอาหาร เพื่อที่จะเสนอขายไปยัง โรงแรมต่างๆได้ด้วย จุดเด่นของสินค้าของเราเลยนะคะ อันที่หนึ่งเลย เมื่อคุณนำไปใช้แล้ว หนึ่งความประณีตสวยงาม คุณใช้แล้วทนทาน สามารถเอาไปซักเก็บได้ด้วย แล้วก็จะดูใหม่เสมอ ตอนนี้เราคิดลายที่ขึ้นมาเป็นสโลแกนของจังหวัดพังงา ก็คือดอกแมกไม้จำปูน ตัวสำคัญที่จะทำตะกร้าให้ได้ดีนั้น มันจะต้องมีโครงเหล็ก ทำให้ตะกร้านั้นไม่เปลี่ยนรูปทรง โครงเหล็กนี้เราไม่สามารถจัดหาได้ในพื้นที่ของเรา ค่าต้นทุนที่ในการใช้นั้นมันก็จะต้องสูงขึ้นค่ะ ทางราชภัฏก็ลงมานะคะ ก็คือส่งอาจารย์จากราชภัฏเข้ามา แล้วก็พูดคุยแนะนำเราในเรื่องของแบบลาย ได้เอาอาจารย์ช่างเชื่อมเหล็กมาสอนนะคะ สอนให้กับนักเรียนวิทยาลัยการอาชีพด้วย แล้วก็คนของเราด้วยนะคะ ในการที่จะเชื่อมต่อให้เป็นโครงเหล็ก เมื่อเราผลิตของเราเองได้ เราสามารถที่จะคิดรูปทรงออกมาแบบไหนก็ได้ ก็จะทำให้กลุ่มของเราพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งค่ะ รู้สึกขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวของพวกเราเองเงินทุนเราก็มีไม่มากพอ หลายๆคนเข้ามาช่วยเสริมเติมแต่งพัฒนากรเข้ามาพัฒนาการเข้ามา หัวหน้าจังหวัดเข้ามารองผู้ว่าในอำเภอเข้ามาเนี่ยแต่ละคนก็จะมีแนวคิด สองให้เราแนะนำให้เราเราก็จะได้นำเอาไปปฏิบัติ ซึ่งมันจะเป็นผลดีกับชุมชนของเราค่ะ